สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับช่องเมาท์มอยวอลเลย์ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะครับ แต่บุ๋มบิ๋มทำได้ ล่าสุดทุบสถิติอีกแล้วนะครับทำท็อปสกอร์ เจ็ด นัดในเลกที่สอง ในลีกตุรกี ดังนี้ครับ ยี่สิบสาม แต้ม สิบเจ็ด แต้ม สิบหก แต้ม สิบเก้า แต้ม ยี่สิบแปด แต้ม สิบแปด แต้ม และล่าสุดนะครับเมื่อคืน ยี่สิบเอ็ด แต้ม คือทำแต้มสูงสุดให้กับทีมเกือบทุกนัดในเลกที่สองเลยนะครับ สถิติแบบนี้ในลีกตุรกีไม่ใช่เรื่องง่ายๆ แต่บุ๋มบิ๋มแสดงให้เห็นแล้วครับว่าสามารถเป็นคนแบกทีมได้ มีครบทุกสกิลในคนคนเดียว เล่นกับผู้เล่นยุโรปขนาดนี้ แสดงถึงความแข็งแกร่งจริงๆครับ อีกไม่นานแล้วนะครับ จะได้เห็นในนามทีมชาติกันแล้ว เธอจะเป็นผู้ทำคะแนนหลักอีกคนของทีมนะครับ ที่สามารถช่วยทีมให้สู้อย่างสนุกได้อย่างแน่นอน เอาใจช่วยให้แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆนะครับ ฝึกซ้อมเยอะๆนะครับบุ๋มบิ๋ม ขอให้แกร่งยิ่งๆไปอีกครับ